คนที่ทำอสังหาเนี่ยทำไมเจ้าของโครงการเขาต้องเข้าใจเรื่องการขายนะ เราไม่ได้มาขายเองนี่เราก็จ้างเซลล์จ้างอะไรไม่ใช่หรอ แต่ว่าเจ้าของโครงการคนไหนที่ไม่ได้ขายเองตั้งแต่แรกเนาะจริงอยู่ ถ้าเกิดคุณโครงการใหญ่คุณขายเองไม่ได้อยู่แล้วคุณต้องจ้างเซลล์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่รู้เรื่องการขายเลย คุณไม่รู้เรื่องการ marketing เลยเนี่ย คุณจะใช้คนไม่ถูก คุณไม่รู้ว่าสิ่งที่เซลล์คุณกำลังทำอะถูกหรือเปล่า มันใช่หรือเปล่า แล้วคุณก็ไม่รู้ว่ามันควรจะต้องใช้กลยุทธ์ยังไง เพราะคุณขายไม่เป็น คุณก็ได้แต่แบบขายขายไปเถอะทำไมยอดไม่ดีก็ไม่รู้ จะปรับยังไงก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เป็นเจ้าของโครงการหรือว่าคนที่กำลังทำกำลังขายอยู่เนี่ย คุณจำเป็นจำเป็นเลยนะคะ วีใช้คำว่าจำเป็น the must เลยว่าคุณจะต้องรู้เรื่องการขาย และคุณเองจะต้องขายเป็น คุณเองจะต้องทำเรื่อง marketing เองเป็น ถึงจะไปใช้งานเขาได้ถูกต้อง ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ไปลงหน้างานเอง แต่ว่าเราก็ต้องสอนทีมเซลล์หรือว่าคุยกับเขาให้รู้เรื่องใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วเราเจ้าของโครงการเราต้องเข้าใจเรื่องการขาย back กลับไปเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วดิฉันทำโครงการแรกเนี่ยดิฉันไม่ได้ขายเอง ดิฉันคิดว่าให้นายหน้ามาขายช่วยดีกว่า แต่ก่อนดิฉันไม่ขายเอง โครงการแรกดิฉันทำไงรู้ปะโครงการแรกดิฉันเนี่ยติดป้าย โครงการแรกเป็นอะไรตึกแถวดิฉันทำตึกแถวขายก่อนอันดับแรกนะ ทีเนี้ยพอทำตึกแถวขายตอนนั้นไม่มีความรู้ใดๆ ไป take course ก็จริง แต่ว่าพอเวลาไป take course แล้วเนี่ยเขาก็สอนเรื่องการทำโครงการนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้สอนวิธีการขายเราใช่ปะวิธีที่เราทำก็คือว่าเอาป้ายมาติดโง่ๆเลย เอาป้ายมาติดอย่างนั้นแหละข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็ให้นายหน้าช่วยขาย ใครมาติดต่อว่าเป็นนายหน้าให้ช่วยขายไหมให้ช่วยนั่นนี่ไหมโอเค ช่วยขายไปเลย เดี๋ยวเราให้เปอร์เซ็นต์นะ โชคดีที่ว่าโครงการแรกที่ทำอะเนื่องจากว่ามัน location ดี แล้วก็มันตอบสนอง need ของคนที่อยู่แถวนั้นพอดี มันก็เลยกลายเป็นว่าโอเค เขาก็เข้ามาซื้อก็โชคดีว่าขายหมด แต่ถ้าสมมติว่าเอามาขายตอนนี้มันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นก็แล้ว โครงการหลังๆของวีที่ทำนะคะ ส่วนใหญ่จะอยู่ในป่า <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าได้คาดหวังว่าการติดป้ายอย่างเดียวมันจะช่วยทำยังไงให้มันขายได้ เราไม่อยากไว้ใจนายหน้า ที่เขาแบบเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายให้เราขนาดนั้น ก็เลยคิดว่าโอเค ถ้างั้นไปหาประสบการณ์ไปขายนะดูว่ามันโอเคไหมเพื่อฝึก skill ของเรานะ อันนี้ก็คือภาพที่ไปขายโครงการต่างๆ ให้คนอื่นเขานะคะไปเป็นที่ปรึกษาการขายไปเป็นนั่นไปเป็นนี่ให้เขานะคะไปวาง strategy การขายให้เขานะคะก็มีโครงการของตัวเองบ้างนะคะทีเนี้ยก็กำลังจะสื่อว่าคนที่เป็นเจ้าของโครงการจำเป็นที่ต้องเรียนรู้เรื่องการขาย เพราะว่าจะได้เอาไปวางแผน จริงๆแล้วคนที่ทำโครงการใหญ่ๆเขาจะมีที่ปรึกษาการขาย บางทีถ้าเกิดเขาขายไม่เป็นเองนะคะเขาก็จะมีที่ปรึกษาการขาย แล้วบางทีนะคะเขาก็อาจจะจ้างคล้ายๆกับว่า top sales เนี่ยมาช่วยเขาเซตทีมช่วงแรกนะคะ แต่ว่าถ้าคุณไม่รู้เรื่องการขายเลยอะ่ะเขาหลอกอะไรคุณก็จะเชื่อใช่ไหมนึกออกปะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรารู้เรื่องการขายมันเป็นเรื่องที่จำเป็นนะคะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของโครงการอยู่ และคนที่จะเป็นเจ้าของโครงการในอนาคต คนที่ทำ renovate จำเป็นที่ต้องรู้นะคะ เพราะคุณจะต้องขายเนาะ